บอย ปกรณ์ฟาดใครหลังภัทรโพสต์เดือดปมโดนดูถูกหน่องแท็กทีมซัดต่อ เป็นครอบครัวที่คอย support กันตลอดจริงๆสำหรับพี่น้องบ้านฉัตรบริรักษ์แต่ล่าสุดก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังภัทร ฉัตรบริรักษ์โพสต์เดือดกลาง เฟซบุ๊ก ถึงปมถูกมองว่าเกิดมาพร้อมและไม่เข้าใจความลำบากของคนอื่นโดยยืนยันว่าความสำเร็จที่มีไม่ได้มาจากครอบครัวเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากการทำงานหนักพร้อมขอให้เคารพกันและกันเพราะทุกคนต่างก็มีความลำบากในแบบของตัวเองด้านพี่ชายคนรองหน่องธนาเข้ามาคอมเมนต์สั้นๆว่าไม่เคยปากดีอย่าลำบากซึ่งแม้จะดูเหมือนเขียนผิดขำๆแต่สัมผัสได้ถึงความเดือดระอุแทนน้องชายเลยทีเดียวขณะที่พี่ใหญ่อย่างบอย ปกรณ์ก็แคปโพสต์ของภัทรมาแชร์ลงสตอรี่พร้อมฟาดแรงว่าฝากไปได้อ่านก็ดีแล้วช่วยเข้าใจหัวอกคนอื่นด้วยความผิดทีมงานตัวเองแท้ๆแล้วมาโทษคนอื่นโทษทุกคนยกเว้นทีมตัวเองอายุก็เยอะแล้วน่าจะคิดได้เองตลกงานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่จับตาเพราะไม่บ่อยนักที่จะเห็นสามพี่น้องอารมณ์ดีบ้านนี้ออกมาฟาดเดือดพร้อมกัน